สวัสดีค่ะ พี่ปลาสุปลา ทัมมานะคะ พอดีจี้รุ่นนี้มีชิ้นเดียวแล้วนะคะ เป็นหยกนะคะ หยกหยกชิ้นนี้เนี่ย อ่ะเห็นไหมคะหยกชิ้นนี้นะคะอ่า เอ่ออันนี้ชุบขาวเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าชุบขาวเรียบร้อยแล้ว อยู่ที่พันสี่ห้าสิบนะคะอ่า อยู่ที่พันสี่ห้าสิบ อยู่ที่พันสี่ห้าสิบนะคะ <coughs> แล้วก็พี่ปามีหยกรุ่นนี้นะคะหยกรุ่นนี้นะคะ อันนี้ หยกรุ่นนี้นะคะ อ่านี่นะคะ ก็จะเป็นหยกรุ่นนี้นะคะ อ่าก็จะอยู่อย่างนี้นะคะ เขาจะเป็นออกแนว หยกดำหน่อยเนาะ อันนี้พี่ปาชุบทองร้อยหนาห้าไมล์แล้วนะ อันนี้ชิ้นนี้ให้สองพันห้านะคะ อ่าหน้าเขากว้างดีนะลูกค้าเดี๋ยวพี่ปาจะ พี่ปาคือหยกมีเท่าไหร่ก็หมดอะไม่เหลือทยอยขายได้เรื่อยๆ เพราะหยกอะหายากกว่าทับทิมอีกนี่นี่เรื่องจริงนะ อืม นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้สองพันห้านะคะน้ำหนักไม่ไม่ได้หนักนะคะเบา น้ำหนักไม่ได้หนักนะคะน้ำหนักจะออกออกจะเบาหน่อย อันนี้สองพันห้านะคะ ชุบทองร้อยหนาห้าไมล์เรียบร้อยแล้วนะคะ งานมีแต่มีไม่เยอะ นะคะงานมีแต่มีไม่เยอะ นะคะรีวิว เผื่อใครเป็นเจ้าของนะคะมารับไปด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะขอให้ทุกท่านใช้สตินะคะสติมาปัญญาเกิดนะคะมีสติแล้วก็จะมีสตังค์นะคะอ่ะอันนี้อีกชิ้นหนึ่งนะคะอันนี้เป็นเนื้ออ่ะ นี่นะคะ อ่ะก็จะประมาณนี้สวยนะของจริงสวยนะเป็นเนื้อแก้วนะคะ ของจริงก็สวยนะคะอ่ะอันนี้ ชุบทองร้อยหนาห้าไมล์แล้วนะคะสองพันห้านะคะไม่ได้แพงที่ที่ของนะคะแพงที่ชุบนะคะ แพงที่ชุบโชคนี่พันหนึ่งนะคะ ถ้ายาวนี้ ยาวนี้พันหนึ่งห้าสิบนะคะพันหนึ่งห้าสิบพันหนึ่ง เหลืออยู่สองเส้น อ่ะโชคอ่ะ มีเท่าไหร่ก็หมด เพราะว่าไม่ได้บวกมากอะค่ะไม่ได้บวกมาก เป็นเงินแท้เงินแท้อิตาลีอะเนาะเป็นสามกษัตริย์อะอืม แล้วก็จะมีชุบทองชุบทองก็หมดแล้วเดี๋ยวต้องส่งไปชุบใหม่นะคะ อ่ะ อันนี้เป็นหยดน้ำนะลูกค้าแต่เขาจะมีสองสีนะคะเขาจะมีสองสีนะอ่ะ แนวนี้เนี่ยมีสองสีนะมีสองสีนะคะ สีเขาจริงๆเดี๋ยวเขาเจอเจ้าของสีสีเขาจะสวยนี่สีสวยละเขาแปลว่าเขาเจอเจ้าของแล้วนะคะ ชิ้นนี้ประมาณสักสามสิบ สามสิบบวกกันนะสามสิบกะรัตบวก อันนี้จะอยู่ที่พันหกห้าสิบนะคะอันนี้เป็นชุบชุบสามไม้นะลูกค้าชุบสามไม้นะเหลือชิ้นเดียวอันนี้พันหกห้าสิบนะคะเป็นหยดน้ำนะคะพันหกห้าสิบ เดี๋ยวรับ ฮัลโหลค่ะ อะ
เดี๋ยวมีของไปส่งครับสามร้อยสามสิบสองบาท
ได้เลยค่ะมาได้เลยค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
เอ่อ แล้วก็พี่ปาจะเอาอ่ะงานแหวนอันนี้ ขายพันสี่ไม่ออกเลยอ่ะนี่ พันสี่ไม่ออกนะคะพันสี่ไม่ออกไซส์ห้าเจ็ดนะคะ พันพันสี่ห้าสิบไม่ออกนะคะสวยมากชิ้นนี้เนี่ยนะ น้ำน้ำเขาแบบ ไม่มีรอยของแบบนะเห็นไหมสวยนะ พันสี่ห้าสิบเพราะว่า อ่ะลดให้อีกหนึ่งร้อยเหลือพันสามห้าสิบนะคะลดให้อีกหนึ่งร้อยเหลือพันสามห้าสิบคุ้มค่ะจากพันแปดนะคะเอ่อยังไม่มีเจ้าของก็เลยลดให้นะคะ ลดให้ลูกค้า นะคะงานไหนลดได้ก็ลดอ่ะ ลูกค้าดูชิ้นนี้นะคะชิ้นนี้ชิ้นนี้ไซส์ห้าห้านะคะ เอ่อ บิ่นตรงขอบนิดหนึ่งนะไม่ใช่พลอยบิ่นนะคะอ่ะอันนี้บิ่น ตรงขอบนิดหนึ่งปกติรุ่นนี้พี่ปาขายพันแปดนะคะพอดีพี่ปาเห็นบิ่นนิดหนึ่งอันนี้ให้พันหกห้าสิบนะคะไซส์ห้าห้านะคะสวย ห้าห้าค่ะห้าห้า นะคะ บิ่นบิ่นตรงนั้นนิดหนึ่งอันนี้ห้าห้านะ ปกติพี่ปาขายพันแปดห้าสิบไง แต่รุ่นนี้ถ้าน้ำสวยกริบนะสองพันห้านะเห็นนะบินตรงตรงตรงนี้นิดหนึ่งนะ บินตรงเห็นไหมคะนะตรงนี้นิดหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่ทับทิมบินนะคะมองไม่เห็นค่ะใส่มองไม่เห็นแต่ลดให้สองร้อยนะจ๊ะ ไหมทองเส้นนี้ยังอยู่นะคะห้าพันห้าค่ะ ขั้นปีเสียนะคะห้าพันห้า นะคะสวยมากสวยมาก ไซส์สิบสามมิลนะไซส์สิบสามมิลนะสวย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 เอาแหวนวงนี้ยังอยู่นะคะ <coughs> แหวนวงนี้ยังอยู่นะคะพันสี่ห้าสิบค่ะ หมดแล้วนะอีกอีกชิ้นก็หมดแล้วนี่เหลือเหลือชิ้นเดียวละชิ้นเดียวนี้ถ้าเจอก็เดี๋ยวมาขายอีกแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอนะคะไซส์ห้าหกมีชิ้นเดียวแล้วนะหมดแล้วหมดเลยเก็บมาห้าหกปีแล้วนะคะพันสี่ห้าสิบนะคะหมดแล้วนะคะใครอยากได้แบบดอกทานตะวัน <laughs> ลูกค้าบอกคุณปลาอยากได้แหวนแบบดอกทานตะวันอันนี้ก็สวยนะคะพันสี่ห้าสิบนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ปาเอาแหวนมารีวิวนะถ้าขายไม่ออกพี่ปาจะส่งชุบนะคะถ้าขายขายงานไม่ชุบไม่ออกพี่ปาจะเอาไปส่งชุบแล้วมารีวิวงานชุบนะ เพราะว่าพลอยก็สวยนะคะถ้าใครใครใครไม่ชอบชุบก็ ก็ รับไปนะคะพี่ปาขัดเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ชิ้นนี้นะคะพันสองห้าสิบนะคะเป็นคยาไนนะคะพันสองห้าสิบ เอ่อไซส์ อันนี้ไซส์หกหนึ่งนะคะพี่ปารอรอชุบอยู่ไซส์หกหนึ่งนั่นนี้ หกหนึ่ง หกหนึ่งพี่ปาใส่ ขนาดนิ้วชี้แบบพี่ปายังคับเลยช่วงนี้นิ้วบวมอ่ะอืมสวยนะคะอืมคยาไนนะคะ หินปลดหนี้ค่ะคยาไนนี่เป็นหินปลดหนี้ นี่นะคะ เส้นนี้เก้าร้อยห้าสิบนะลูกค้าคยาไนเส้นนี้เก้าร้อยห้าสิบ อ่าเส้นเส้นนี้อยู่ที่ประมาณเจ็ดมิลนะคะเก้าร้อยห้าสิบ นะคะแต่เส้นนี้อยู่ที่ประมาณสิบประมาณเก้าถึงสิบมิลนะคะพันสองห้าสิบเส้นนี้สวยพันสองห้าสิบนะคะ พันสองห้าสิบ แล้วก็มี มีเส้นนี้เส้นนี้เป็นงาน อ่ะแก้วขนเหล็กค่ะสี่ร้อยห้าสิบแก้วขนเหล็กนะคะสี่ร้อยห้าสิบแหวนหกร้อยห้าสิบนะ แหวนก็หมดละต้องลงใหม่เพราะว่านี่งานชุบนะชุบขาวเรียบร้อยแล้วไม่ดำห้าห้าค่ะห้าห้าหกร้อยห้าสิบ อันนี้สี่ร้อยใส่แล้วสวยนะใส่ด้วยกัน อ่ะอันนี้ห้าห้านี่ก็จะอยู่อย่างนี้นะ ใครที่ใช่แบบว่าชอบเป็นแมทอะถ้าฉันใส่แก้วขนเหล็ก ถ้าฉันใส่แก้วขนเหล็กข้อมือแหวนฉันก็ต้องใส่แก้วขนเหล็กประมาณนี้จี้ฉันก็ต้องแก้วขนเหล็กต่างหูแก้วขนเหล็กอ่ะดูดีนะ ชอบชอบมองนะชอบมองชอบดูด้วยอ่ะ พี่ปาชอบมองแล้วก็ชอบดูด้วยเพราะว่าดูเวลาดูละครจะดูเครื่องประดับอันดับแรก นะเวลาพี่ปาดูละครนะ พี่ปาดูเครื่องอ่าอันนี้มาแล้วนะคะ อันนี้ของเข้ามาแล้วห้าแพ็คเพราะพี่ปาไม่สั่งทีละเยอะนะ ผ้าเช็ดนะพี่ปาสั่งมาให้แล้วห้าแพ็คแพ็คละร้อยนะคะแพ็คละร้อยนะคะเดี๋ยวพี่ปาก็จะสั่งเรื่อยๆถ้าใครเพราะเช็ดดีมากเนี่ยเดเดเดดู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 ดำไหมดำไหม ดำไหมดำไหม น่ะ เดี๋ยวขัดแป๊บเดียว รุ่นนี้ <coughs> พูดตลอดเลยว่า ดีกว่ารุ่น ที่เป็นกระดาษเพลงนะเป็นกระดาษ เอออันนี้ห้าสิบแผ่นนะ ที่เป็นกระดาษอะแผ่นละสี่บาทนะคุณที่เป็นกระดาษถ้าห้าสิบแผ่นเท่าไหร่อ่ะ เอ่อห้าสิบแผ่นเท่าไหร่ อ่า ถ้าอันนี้ อันนี้ตกแผ่นละสองบาทใช่ไหมถ้าเป็นกระดาษแผ่นละสี่บาทนะตกแผ่นละสี่บาทอันนี้แผ่นละสองบาท เนี่ย เช็ดทีไปละสองบาทอืม นี่นะคะอ่ะนี่นะ อ่ะก็ขาวแล้วนะก็ขาวในระดับหนึ่งนะคะ ใครอยากได้แบบขาวจั๊วนะ ขาวจั๊วแบบพี่ปาก็คือผงขัด ผงขัดก่อนนะผงกัดกับมันมะกอก ขัดเลยนะคะ อืม พี่ปาชอบขัดมากกว่าใช้นี้ใช้พวกน้ำยาไงเออ ถ้าถ้าใช้อันนี้โอเคก็ก็ก็พอถูไถได้เนาะอืม นี่นะคะ เอ่อวงนี้วันนี้ลดราคาให้นะคะเพราะว่าพี่ปาจะส่งชุบละ อันนี้ไซส์ห้าห้าค่ะห้าร้อยห้าสิบห้าห้านะห้าร้อยห้าสิบปกติขายหกร้อยห้าสิบนี่เอามาลดนะคะเพราะว่าพี่ปาจะส่งชุบแล้ว อันนี้อันนี้หน้าใหญ่นะคะแปดร้อยห้าสิบลดเหลือหกร้อยห้าสิบสวยนะคะวงนี้สวย วงนี้ไซส์ห้าแปดนะวงนี้สวยนะลูกค้าห้าแปดหกร้อยห้าสิบ นี่นะหกร้อยห้าสิบนะคะหกร้อยห้าสิบ อ่ะ ชิ้นนี้ชิ้นนี้ก็สวยนะคะสวยทุกวงค่ะถ้าคัดมาแล้วอ่ะสวยทุกวง อันนี้ให้ห้าร้อยห้าสิบนะคะไซส์ห้าหก ห้าหกนะคะ อันนี้ยังยังเป็นหัวอยู่นะ ยังเป็นหัวอยู่นะคะอืมยังไม่มีลูกค้าซื้อไปเลยยังเป็นหัวอยู่นะคะแต่ว่าเอามาลดนะคะห้าร้อยห้าสิบนะคะยังเป็นหัวอยู่นะคะ อ่ะอันนี้ก็ยังเป็นหัวอยู่นะคะ อันนี้ไซส์ เพราะเดี๋ยวจะส่งชุบหมดเลยไซส์ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดนะคะ พี่ปา ไม่ชุบขาวก็ชุบทองไงเดี๋ยวจะต้องเลือกว่าอันไหนจะชุบขาวชุบทองขี้เกียจเช็ดไงมันอยู่กับพี่ปาเขาก็ดำใช่ไหมพี่ปาขี้เกียจเช็ดนี่ห้าร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวนะพี่ปาว่าทำไมมืดเดี๋ยวพี่ปาแป๊บหนึ่งอ่ะพี่ปาไม่ได้ปรับแสงนะ อ่า พี่ปาว่าทำไมมืดพี่ปาไม่ได้ปรับแสงนะบางทีลูกค้าบอกทำไมมืดจังบางทีไม่ได้ปรับแสงอ่ะอันนี้ห้าร้อยห้าสิบนะคะ อ่า นี่ อันนี้หางช้างนะหางช้าง หางช้างห้าร้อยห้าสิบค่ะรุ่นนี้ มีหางช้างนะคะ ห้าห้าค่ะ ห้าห้าถ้าเหลือหางแล้วจะลดอีกร้อยหนึ่งให้เหลือหางก่อนอ่ะ อันนี้สวยอันนี้สวยอันนี้ให้หกร้อยห้าสิบนะวงนี้ห้าหกค่ะห้าหกสวยมากอ่ะห้าหกนะคะหกร้อยห้าสิบอ่ะให้ใส่เพราะห้าหกใส่ได้อยู่ เดี๋ยวนี้นิ้วบวมไงนิ้วบวม ห้าหกนะ ห้าหก เดี๋ยวทามันมากอกก่อนนิ้วมันบวม ห้าหกห้าหกนะหกร้อยห้าสิบ อ่ะอันนี้นะคะ อันนี้มีร่องรอยการเดินทางนิดหนึ่งนะคะร่องรอยการเดินทางอ่ะนะคะนิดหนึ่งนะคะเรารูปแบบนี้ไม่มีนะคะไม่มีรอยสักไม่มีอะไรทั้งสิ้น สีสวยมากค่ะหกร้อยห้าสิบนะคะห้าหกค่ะ สีสวยค่ะพี่ปาทำทำมันมะกอกแล้วเมื่อกี้โอเคนี่นะคะ พี่ปานิ้วเนื้อเยอะไงนิ้วเนื้อเยอะนะคะ นิ้วเนื้อเยอะนะคะอ่ะหกหกร้อยห้าสิบอ่ะ อ่ะเป็นไหม ไหมเงิน นะคะไหมเงิน มีไหมนาคผสมนะคะ เคยดูมีไหมทองไหมอ่ะนี่นะคะไซส์นี้นะคะ เดี๋ยวขายไม่ออกจะส่งไปปรับไซส์แล้วก็ชุบทองนะคะ <coughs> อันนี้หกสิบหกสิบนะคะหกสิบหกสิบนะคะ หกสิบ หกสิบพันสองห้าสิบนะคะพันสองห้าสิบหกสิบ ขายไม่ออกจะส่งปรับไซส์แล้วก็ชุบทองอ่ะคายาไนอีกวงหนึ่งพี่ชะพี่ปาใช้แนวนี้เช็ดนะคะ ผ้าผ้าเนี่ยเช็ดที่พี่ปาขายแพ็คละร้อยอ่ะเนี่ยเนี่ย แพ็คละร้อยนะคะ แพ็คละร้อยนะลูกค้าเนี่ยแพ็คละร้อย ไอ้นั่นอ่ะพันอันนี้พันสองห้าสิบนี่ก็สวยนะวงนี้อ่ะ เอ่อวงนี้ไซส์หกสองนะหกสองพันสองห้าสิบ หกสอง วงนี้สวย นี่นะ หกสองพันสองห้าสิบ ชิ้นนี้ก็สวยนะคะชิ้นนี้ชิ้นนี้ให้พันสองห้าสิบนะคะ พันสองห้าสิบล้อมเพชรนะคะไซส์หกสิบ หกสิบใส่นิ้วชี้นะหกสิบใส่นิ้วชี้นะ หกสิบนะคะพันสองห้าสิบ ล้อมเพชรนะคะทับทิมสวยค่ะ แนวนี้มาจากงาน เนี่ยสีแบบออกพม่านะพม่าไหมอ่าสีแบบออกชมพูเห็นไหม อ่าอันนี้ พันสองห้าสิบเนาะอืม อ่ะชิ้นนี้นะคะเออ เดี๋ยวอยู่ไปทามันมะกอกสีก็ก็จะสวยอ่าบางทีเขาขาดน้ำขาดพุทธคุณอะไรเงี้ยเอ่อห้าหกห้าหกนะคะห้าหก ห้าหก หกร้อยห้าสิบนะคะอ่าตรงนี้เม็ดใหญ่หกร้อยห้าสิบค่ะ เอ่อลูกค้าแคปภาพนะคะแคปภาพแล้วก็บอกไซส์บอกราคาให้พี่ปาด้วยนะคะพี่ปาจะได้ไม่ต้องเข้ามาดูว่าพี่ปาขายเท่าไหร่นะคะ อ่าอันนี้เป็นโกนะคะเป็นเป็นทับทิมสีทองนะคะพันสองห้าสิบนะคะไซส์ห้าหกสิบค่ะ หกสิบพันสองห้าสิบสวยนะคะ ทับทิมสีทองนะคะ เดี๋ยวจะไปชุบทองแล้วเพราะว่า พอชุบทองแล้วราคาจะบวกไง อืมพันแปดถึงสองพันห้าแล้วแต่ความสวย อ่าอันนี้อันนี้สวยงามค่ะอันนี้เป็นงานเงินแท้นะคะไม่ชุบเพิ่มนะคะถ้าชุบเพิ่ม อันนี้ห้าเก้านะห้าเก้านะคะรุ่นนี้พันหก พันหกห้าสิบใช่ไหมนะรุ่นนี้พันหกห้าสิบลดเหลือพันสี่ห้าสิบนะคะพันสี่ห้าสิบ อันนี้พี่ปาลดเพราะว่าเดี๋ยวพี่ปาจะถ้าไม่ไม่มีลูกค้าพี่ปาจะส่งชุบไง อันนี้เป็น Black Black Star นะคะ Black Star แต่ว่าข้างในเป็นออกสีเขียวลูกค้าเรียก Black Star Tourmaline นะคะแต่สีมันเขียวซองไง Black Star นี้ความแข็งเยอะนะ เอ่อห้าห้าเจ็ดห้าเจ็ดนะคะห้าเจ็ด ห้าเจ็ดพันสองห้าสิบค่ะ ห้าเจ็ดพันสองห้าสิบนะคะ อ่าต่อไปทับทิมสีสวยมากค่ะนี่สวยไหม สวยมากนะคะเอ่อถ้าลูกค้าไม่ไม่รับวันนี้พี่ปาก็จะส่งไปชุบทองนะคะอ่าห้าเก้านะคะขู่ค่ะขู่ค่ะห้าเก้าค่ะพันหกลดเหลือพันสี่ห้าสิบนะคะพันสี่ห้าสิบ อันนี้เอามาลดนะคะเพราะว่าเพราะว่า จะเอาไปชุบทองจริงๆอ่ะสวยมากวงนี้นะคะใครจะสะสม เอ่ออันนี้หกสองนะคะพันสี่เออพันหกห้าสิบลดเหลือพันสี่ห้าสิบนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะอันนี้คัดสวยๆมาหมดแล้วหมดเลยเดี๋ยวจะไป ไปหามาให้ใหม่ นะคะ อันนี้นะคะ สวยค่ะอันนี้ไซส์หกสิบนะคะหกสิบนะคะ หกสิบนะคะพันสี่ห้าสิบไม่ขายวงนี้ขายพันสองห้าสิบสีสวยมากค่ะวงนี้ขายพันสองนะอ่าพันสองห้าสิบนะคะอ่าน้ำสวย เพราะว่าเขาเล็กกว่าพันสี่ห้าสิบไงเขาเล็กกว่าพันสี่ห้าสิบอ่ะ อันเนี้ยอันเนี้ยพม่าของพม่าเลยอันนี้อ่าพม่าดูดูน้ำก็รู้แล้วนะ บ่อจอห์นสันพม่าบ่อจอห์นสันอันนี้พันหกห้าสิบเหลือพันสี่ห้าสิบ ไซส์หกหกสามนะคะ พี่ปาจะไม่เน้นว่าเป็นงานพม่านะเพราะว่าส่วนมากจะเขาจะเน้นกันว่าเป็นงานแอฟริกานะคะหรือโมซัมบิกอะไรเงี้ยนะคะอ่ะเพราะว่าไปบอกอย่างนั้นไม่ได้เดี๋ยวเขาไปเช็คแล้วไม่ใช่ของพม่าแล้วพี่ปาซวยเลยนะ ต้องมั่นใจว่าใช่ถึงจะบอก อ่ะอันนี้นะคะ ปกติขายพันหกก็ลดให้เหลือพันสี่นะคะ ไซส์หกสิบนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งไปชุบแล้วพอชุบปุ๊บพันแปดถึงสองพันห้านะคะ เพราะว่าต้องดูค่าชุบด้วยถ้าค่าชุบหนึ่งพันน่ะจบเลย ถ้าค่าชุบหนึ่งพันนี้จบเลยนะลูกค้า วงนี้สวยพี่ปาชอบถึงถึงเขาจะมีรอยการเดินทางเลยนะ ชอบสวยหกร้อยห้าสิบนะคะวงนี้เพราะสวย ไซส์ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดลูกค้าดูนะน้ำเขา เป็นกิมหมอเสี่ยงไซส์ห้าเจ็ดมีร่องรอยการเดินทางนิดนึงก็เหมาะสมกับราคานะคะหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่าอันนี้อันนี้ห้าร้อยห้าสิบนะคะ ห้าร้อยห้าสิบ ไซส์ห้าสี่นะคะห้าสี่ห้าร้อยห้าสิบ ลูกค้าบอกพี่ปาว่าคุณปลาก็ช่วยรีวิวเรื่อยๆนะคะงานที่ขายไม่ออกนะคะพี่ปาก็จะรีวิวเรื่อยๆงานที่ขายไม่ออก อ่ะชิ้นนี้น้ำสวยนี่เห็นไหมน้ำสวยนะถึงเขาจะมี มีเหมือนแบบเป็นสายแร่มาปิดข้างหน้าแต่ภายในจิตใจเขาสวยงามมาก ภายในของเขาอะสวยงามมากภายนอกเราดูแบบรูปร่างอัปลักษณ์ดูแบบไม่น่าดูไม่สวยแต่ดูภายในเขาค่ะอืมสีเห็นไหมสีแจ่มกับวงอื่นนะบอกให้นี่เดี๋ยวน้ำค่อยๆขึ้นเรื่อยๆวงนี้เชียร์เลยหกร้อยห้าสิบเชียร์เชียร์ หกร้อยห้าสิบนะคะ ห้าเจ็ด คือลูกค้าต้องรู้นะพี่ปาบอกว่าอ่ะข้างหน้าเขาจะมีธาตุธาตุเห็นไหมเขามีธาตุข้างในเขาเป็นแบบสีเนี่ยสีน้ำอ่ะใสมากอ่ะสวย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  สวยจริงถ้าชุบทองสวยมากวงนี้อืม หกร้อยห้าสิบนะหกร้อยห้าสิบ นะคะหกร้อยห้าสิบ อ่ะ วงนี้อยู่วงหนึ่งพันสองห้าสิบนะคะ เอ่ออันนี้เป็นค่ายาไนนะลูกค้าค่ายาไนหกหนึ่งนะคะ หกหนึ่งพันสองห้าสิบแต่ถ้าลูกค้าซื้อซื้อพร้อมเนี่ยซื้ออย่างเงี้ยนะ ซื้ออย่างนี้นะซื้ออย่างนี้นะ อันนี้ซื้ออย่างนี้นะ นี่ อันนี้เก้าร้อยห้าสิบ อันนี้พันสองห้าสิบ นะ อันนี้เส้นพันสองห้าสิบ สองพันห้านะคู่นี้อ่ะ อืม แล้วพี่ป่าลดตรงไหนเอ้ย อันนี้สีนี่นะสีกีบบัวนะคะ เอามาลดราคานะคะมีอย่างช้างด้วยห้าร้อยห้าสิบนะคะสีกีบบัวสวยค่ะเชียร์เลยใครยังไม่มีรุ่นนี้นะคะห้าเจ็ดใครมีก็ไปสะสมได้ค่ะไว้แจกลูกแจกหลานนะคะแล้วเอาไปชุบทองนะแจกลูกหลานอ่ะแล้วแล้วไม่ต้องเอ่อบอกลูกหลานแล้วว่าเออแหวนทองนะเขาก็จะรีบมา มาดูแลเราอะนะเออ แหวนทอง แต่อย่าโกหกนะบาปนะคะ บอกว่าแหวนเงินค่ะ เอาไปชุบทองห้าหกค่ะ ห้าหกค่ะ ห้าหกนะคะ สีสวยนะคะหกร้อยห้าสิบค่ะ ห้าหกสีสวยหกร้อยห้าสิบโอ้เจออีกวงหนึ่งสีสวยมากเหมือนกับวงเมื่อตะกี้อะค่ะ วงนี้เชียร์นะคะ สีสวยมาก วงเหมือนวงเมื่อตะกี้อะค่ะ แต่ภายนอกเขาดูแบบมี star นะคะ star นะคะ เชียร์เลยค่ะวงนี้ค่ะ แต่ว่าเขามีธาตุเห็นไหมธาตุตรงนี้ไม่สวยนะคะ แต่เราใส่ไปเนี่ยมี star นะคะหกร้อยห้าสิบค่ะ วงนี้สวยค่ะ เชียร์เลยเชียร์เชียร์อืม ห้าสี่นะห้าสี่เชียร์ทุกวงค่ะห้าสี่เชียร์ทุกวงค่ะ แต่วงไหนแบบว่าโอเค นะ ก็จะบอกอุ้ยเหมาะสมราคา คุณไปซื้อเม็ด คุณไปซื้อเม็ดอ่ะ มันไม่ได้ คือก็ราคานี้ยังไม่ได้นี่พร้อมเรือนเนี่ย นี่สวยมากค่ะ Black Star Sapphire มี star นะคะ star เริ่มชัดแล้วเห็นไหม star เริ่มชัดแล้วนะคะพันสองห้าสิบค่ะ เดี๋ยวจะไปชุบทองแล้วปรับไซส์สักห้าเจ็ดเนาะลูกค้าห้าเจ็ดพี่ปาเยอะไง แล้วมาขายสองพันห้านะ พอปรับปุ๊บห้าเจ็ด ปรับไซส์ทำเตยอะไรเงี้ยสองพันห้าโอ้พี่ปาจะจะเอาปรับไซส์ทำเตยดีกว่าเนาะทำเตยคู่อะไรเงี้ยให้ดูแพงให้ดูแพง แล้วพอใส่แล้วแบบแพงเลยอะ่ะเออพอใส่แล้วแพงเลยไม่ถูกอะ่ะ อ่ะอันนี้นะคะ อันนี้ก็ สวยก็ใช้ได้ค่ะ วงนี้พี่ปาขายอยู่พันสองใช่ไหมพันสองห้าสิบ เอ่อ เพราะวงพันสี่ห้าสิบขายไปแล้ว อันนี้วงนี้พันสองห้าสิบไซส์หกสองไซส์หกสองนะคะ เพราะวงนี้ขี้เหร่กว่าเขานะคะอ่ะวงนี้ พันสองห้าสิบนะคะ สวยนะ อืมนี่นะคะตามนี้ วันนี้มีส่งงานนะคะ รีบตอบรับเข้ามานะคะ หมดหมดภายในสี่โมงเย็นนะคะสี่โมงเย็น เพราะว่าวันนี้ต้องต้องต้องห้าโมงเย็นนะคะ วันนี้เขาปิดนะคะ วันนี้เขาปิดห้าโมงเย็นนะคะอ่า แล้วก็มียังมี อ่ะอันนี้นะคะ รุ่นนี้ สี่พันห้าร้อย นะคะ เพราะพลอยเขาสวยค่ะ ขายพลอยนะรุ่นนี้ แต่ถ้าลูกค้าอยากให้พี่บานลงเรือนก็ หกพันห้าร้อย นะคะ อ่าไซส์ถ้าลงเรือนลงเรือนนี้นะคะ คิด หกพันห้าร้อย นะ ถ้าเม็ดเนี้ยเอาไปไปลงเรือนใหม่อะค่ะ คิด คิด หกพันห้าร้อย ไซส์ห้าห้าค่ะ ห้าห้านะคะ สี่พันห้าร้อย นะคะอ่าน้องน้องมาเรียกเพื่อนแต่น้องยังขายไม่ออกนะคะอ่ะวงนี้ทำเรือนใหม่นะคะทำเรือนใหม่แต่เม็ดเขาเล็กกว่าอีกชิ้นหนึ่งใช่ไหมอันนี้ ห้าพันห้าร้อย ค่ะอ่ะมรกตนะคะ มรกตแซมเบียบอกเก่า น้ำสวยมากนะคะอืม นี่ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดนะคะ ห้าเจ็ด นี่ห้าเจ็ดนะคะ ห้าพันห้าร้อย พี่ปาไม่ค่อยไม่ค่อยจะลงบ่อยนะคะ ห้าเพราะว่าช่างช่าง ช่างลูกทุ่ง <laughs> บอกช่างลูกทุ่ง อ่ะอันนี้ห้าร้อยห้าสิบสวยค่ะ อันนี้ ห้าห้าค่ะลูกค้าห้าห้านะ โอเคเดี๋ยวมีลูกค้าทักมาอ่ะพี่ปาจะจะรีบปิดนะคะปิดนะคะ อ่ะอันนี้ลาพิสลาซูรี่นะคะอันนี้อันนี้แปดร้อยห้าสิบแถมโชคลาภให้เส้นหนึ่งนะคะลาพิสลาซูรี่แปดร้อยห้าสิบแถมโชคลาภให้เส้นหนึ่งนะคะได้เท่ากับสองเส้นนะคะในราคาแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้พี่ปาขายเท่าไหร่นะอันนี้สวยนะพี่ปาขายเท่าไหร่พันหกห้าสิบนะสิบสองมิลนะคะ สิบสองมิลพันหกห้าสิบสวยงามมากค่ะมีสายเร่ชัดเจนนะคะ ถึงเห็นเห็นอย่างนี้เขาก็สวยนะจ๊ะ นี่นะสวยนะจ๊ะใส่แล้ว ใส่แล้วออร่าลายยี่สิบสามนะโอเคสิบสองแล้วก็สีเขาที่สีแจ่มเขาจะแพงไงคะสามพันห้ามีเส้นสามพันห้าอยู่เส้นหนึ่งแล้วก็เส้นสองพันห้าเอ้ย เส้นเล็กอะนะพันหกห้าสิบดูดูตามที่พี่ปาโพสต์ได้นะจ๊ะขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่ติดตามเกาะกระดิ่งนะคะกดหัวใจให้พี่ปลาแล้วก็มอบความรักให้พี่ปลานะคะคนที่มอบความรักให้พี่ปลาก็ช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะขอบคุณนะคะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะมีความทุกข์เข้ามาก็ปล่อยวางให้ไวนะคะให้ให้คิดซะว่าโลกนี้มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะคะมันเป็นความไม่แน่นอนนะคะทุกอย่างมันเกิดทุกข์ได้หมดเราไม่ได้เป็นคนเดียวนะคะ เอ่อนะเราไม่ได้เป็นคนเดียวเราเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะคะโลกเราเปรียบเหมือนป่าช้านะคะเวียนว่ายตายเกิดไม่จบสิ้นนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ